พุ่งตรงไปยังสู่จักรวาลของพระแม่ลักษมีเลยนะจ๊ะ ไปง่ายมากไปง่ายกว่าที่คิดทางที่พวกเราไปหลงเนี่ยยังยากกว่าซับซ้อนกว่า สวัสดีค่ะชาวช่อง พวกเรามาถึงที่เกสรพลาซ่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องอุ้มจะแบบพาไหว้จุกๆ โอ้โห กลัวถ่ายรูปแล้วมั้งมืดไปหมด ก็เนี่ยนะคะมาถึงแล้วชั้น 4 ออกไปก็จะเป็นชั้นดาดฟ้า outdoor แจ้งๆ ทุกคนก็จะเตรียมของไหว้กันมาเอง และมันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งค่ะ ที่ไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีคนต้นเรื่องอะไร แต่ว่าบริกรรมนางของเก่ง ลูกหลวงมีแล้วหนี้สินไม่มี นะจ๊ะแต่ว่าก็ของเก่งตอนนี้คือพระแม่ลักษมีค่ะ
รีวิวหลังไหว้สรุปว่าลง BTS อะไรจ๊ะ เอาช่วยพูดหน่อยชาวช่อง
สีลม BTS ชิดลม
ชิดลมแล้ว
ออกประตู6เดินมาเรื่อยๆ ทางขวามือเข้าเกสร ขึ้นลิฟต์ไปชั้น 4
ขึ้นลิฟต์ที่ชั้น2นะคะทุกคน คือขึ้นบันไดเลื่อนไปเลี้ยวขวาเลยปึ๊บเพราะมันจะเป็นลิฟต์เฉพาะที่ พุ่งตรงไปยังสู่จักรวาลของพระแม่ลักษมีเลยนะจ๊ะ
ของแหละ
คือไปง่ายมากไปง่ายกว่าที่คิดทางที่พวกเราไปหลงเนี่ยยังยากกว่าซับซ้อนกว่าแต่ว่าแค่นี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบอย่าลืมกดไลค์ ด้วยบาย
ชิดลมใส่ ไม่งั้นเดือดร้อนเพื่อน